เป็นเรื่องที่ดีนะคะ หลาย ๆ ท่านเข้าใจผิดว่าบริจาคแล้วเกิดมาชาติหน้าจะพิการ อันนี้ไม่จริงนะคะ ชาติหน้าท่านจะเป็นคนที่สุขภาพ
ที่ทำประโยชน์อย่างมากมายให้แก่มวลมนุษย์ รวมทั้งเพื่อเป็นการยกย่องให้เกียรติ และให้คนยึดเหนี่ยวเป็นแบบอย่าง อีกทั้งยังมีจุดมุ่งหมายให้พยาบาลทั่วโลกนะครับ ร่วมมือจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ แก่สาธารณชน และกำหนดแนวทางเพื่อให้พยาบาลทั่วโลก
ดิฉันในนามกลุ่มการพยาบาล คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพการพยาบาล และบุคลากรของกลุ่มการพยาบาล ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน สัปดาห์วันพยาบาลสากลประจำปี 2558 ในวันนี้
สวัสดีครับท่านหัวหน้ากลุ่มการพยาบาล คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพการพยาบาล พยาบาลนะครับนักเรียนพยาบาลและก็ผู้มาร่วมงานทุกท่านครับ ผมรู้สึก มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเปิดงานสัปดาห์วันพยาบาลสากล ประจำปี 2558 ทางกลุ่มการพยาบาลคณะผู้จัดงานผู้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนทุกคน และก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายได้ประสบความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดสัปดาห์วันพยาบาลสากลประจำปี 2558 ณ บัดนี้
ในลำดับต่อไป ขอกราบขอบพระคุณท่านนายแพทย์วรุณพรพัฒน์กุลวันที่ 19 นะครับจะมีกิจกรรมการประชุมวิชาการที่ห้องประชุมเจษฎาบดินทร์นะครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจที่จะได้มีการพูดคุยถึงประเด็นสำคัญในสายงานวิชาชีพ
เรามีไอ้แบบที่บริจาคอะเอามา เอาอวัยวะปกติมันเสียที่เราใช้ได้ไตหัวใจปอดไม่ได้แล้วแต่ว่าเราทำแล้ว
ต้อหินกับเรื้อรังพวกนี้เราไม่ได้รู้ตัวเลย มันจะไม่
นี่ไม่เป็นต้อหินนะ อันนี้ถ้าไม่รู้ด้วยเครื่องนะความเสี่ยงมีน้อย คือบางทีมันตรวจครั้งแรกอาจจะ
ได้ดีต้องไม่เกิน 140 168 ต้องระวังนิดนึง
บุหรี่สูบไหม เหล้า
ยังดีอยู่มีแต่น้ำตาลที่เริ่มสูงนะคะ น้ำตาลสูงนะคะ